สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โข่งส่งข่าวประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันเด็กแห่งชาติกันแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะหมดวัยไปเที่ยววันเด็กกันแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ลองเนียนไปกับน้องๆของเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีน้องก็เสียใจด้วยครับ ก็คงต้องรอวันที่มีลูกแล้วก็พาลูกไปเที่ยวนั่นแหละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมากมายมาต้อนรับวันเด็กกันครับ ไปฟังข่าวกันดีกว่าครับ ข่าวแรกครับกับการประกวด คอสเพลย์นะครับในงาน เอ็ม โอ แอล Let's Play ครับงานนี้นะครับขอเชิญสาวก คอสเพลย์นะครับแล้วก็เหล่า คอสเพลเยอร์ต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมกันประกวดประชันกันชมนะครับการแต่งตัว คอสเพลย์ประกวดกันในงาน เอ็ม โอ แอล Let's Play ครับจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาครับในวันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคมนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองส่งเข้าประกวดกันดูครับหมดเขตวันที่ สิบ มกราคมนี้ครับเงินรางวัลนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทเลยครับอ่ะลองส่งกันมาดูเยอะๆนะครับ ข่าวต่อมาครับกับการประกวดดนตรีนะครับ Spawn State Music Contest ครับงานนี้นะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมกันแสดงพลังทางดนตรีครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดแนวนะครับไม่จำกัดวัยนะครับอ่ามาร่วมกันประกวดได้ในงานนี้ครับโดยผู้ชนะนะครับจะได้เป็นศิลปินเบอร์ต่อไปในค่าย Spicy Disc นะครับค่ายนี้นะครับก็มีอย่างเช่น Groove Rider มีไมค์มีลองฟองดังแน่นอนครับค่ายนี้พร้อมกับเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทครับปิดรับสมัครนะครับในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ครับแล้วก็จัดนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี้ครับ ข่าวต่อมาครับรับตรงโครงการพสวทครับคณะวิทยาศาสตร์มเกษตรครับผมโดยผู้ที่สนใจนะครับจะต้องเรียนอยู่ชั้นม หก ในสายวิทย์นะครับอยู่ในโรงเรียนมัธยม ยี่สิบเจ็ด จังหวัดภาคกลางครับผมมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ครับผมสมัครกันได้ครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับผู้ที่สนใจก็สมัครกันเยอะนะครับเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ ข่าวต่อมาครับรับตรงมบุรพาทั่วประเทศครับผมทั้งภาคปกติและภาคพิเศษครับจำนวนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คนครับเยอะมากเลยนะครับอ่ะผู้ที่สนใจก็สมัครกันครับจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ ข่าวสุดท้ายครับกับงาน Media Art Kitchen นิทรรศการเพื่อเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีความสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคอาเซียนและญี่ปุ่นครับอ่ะอยากรู้ว่างานนี้มีอะไรไปดูกันครับจัดขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโข่งส่งข่าวในวันนี้ครับสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับว่าวัยเด็กนะครับเป็นวัยแห่งความทรงจำครับเป็นวัยแห่งความฝันครับฝันอะไรนะครับก็เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจครับเมื่อโตขึ้นมาก็ทำตามความฝันนั้นให้เป็นจริงครับสุดท้ายนี้นะครับใครมีอะไรก็ฝากไว้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศาสตร์วันนี้พี่โคงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ